เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะนี่กดตรงนี้ จะได้รู้เวลามีคลิปใหม่มา แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็กดตรงนี้ โดยที่ทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเป็นการตอบแทนสมาชิกพร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวกันหรือยัง
ความเดิมจากตอนที่แล้วเป็ดรู้สึกไม่พอใจอย่างมากที่เอะอะอะไรแม่ก็ดูเหมือนจะบังคับเขาตลอด จนต่อมาก็เกิดเหตุการณ์ให้ต้องสลับร่างกันระหว่างแม่ลูกคู่นี้ เป็ดในร่างของแม่ก็อยู่ที่บ้าน ส่วนแม่ที่มาอยู่ในร่างเป็ดก็ต้องมาโรงเรียนตามปกติ ทีนี้แม่จะได้มาเรียนรู้ความลำบากของเป็ดบ้างแล้ว เอ๊ะว่าแต่มันจะลำบากจริงไหมนะ เปิ้ลเป็นไงสบายดีไหม
ฮะ อ้าว ก็สบายดีนะ
เออสบายดีก็ดีแล้วไม่เห็นตั้งหลายวันเนี่ย
พูดอะไรนะเป็ด เมื่อวานก็เจอกัน เฮ้ยเป็ดสมองเสื่อมไปแล้วเหรอ
เฮ้ยเอ้าลืมไปตอนนี้ฉันไม่อยู่ในร่างของเป็ดนี่ทุกคนมองเราเป็นเป็ดงั้นก็ทำตัวให้เป็นเป็ดละกันนะเพื่อไม่ให้ทุกคนสงสัย
เฮ้ยเป็ดไปกันดึกไหมวันนี้
ไปไหนเหรอ
เอาก็ไปแบบเมื่อวานไงแอบไปไม่ให้ครูโย่งรู้
ฮะอย่าบอกนะว่าเป็ดโดดเรียนโอ้โหไอ้ลูกคนนี้นี่โดดเรียนเหรอเนี่ยต้องหลอกถามแล้วว่าโดดเรียนไปที่ไหนกันเฮ้ยแว่นเมื่อวานเราโดดเรียนไปที่ไหนกันเหรอ
เอาเป็ดบ้าเปล่าจำไม่ได้แล้วเหรอ ก็เป็นสถานที่ลับของพวกเราไง เราไปเมาแล้วก็นอนแถวนั้นกันบ่อยๆ
เมาแล้วนอนแถวนั้นกันบ่อยๆไอ้ยาตายแล้วนี่ลูกฉันติดยาเหรอเอ๊ะหรือว่าแอบกินเหล้าโธ่เป็ดลูกแม่เพิ่งจะป.4 แท้ๆทำไมเหลวแหลกขนาดนี้ล่ะไม่ได้การและไม่ได้การต้องสืบว่าเป็ดไปทำอะไรกันกับเด็กพวกนี้
เฮ้ยเป็ดทำไมทำหน้าตาน่ากลัวจังวะ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าแม่รู้แล้ว
รู้เอ้ยยังแม่ไม่รู้หรอกเดี๋ยววันนี้เราไปกันอีกนะไปตอนไหนล่ะ
รอครูโย่งเผลอ
ได้รอครูโย่งเผลอใช่ไหมเปิ้ลเธอไปด้วยไหมเนี่ย
ไม่เราไม่ไปเราไม่ทำอะไรแบบนั้นล่ะ พวกเธอก็ไปทำกัน3 คนเถอะ
3 คนเหรอมีใครบ้าง
เป็ดเป็นไรเปล่าความจำเสื่อมวะดูเหมือนว่าจะเมาหนักไปหน่อย
<laughs> ลูกฉันเป็นคนแบบนี้เหรอเนี่ยมีใครอีกคนนึงล่ะเฮ้ยเป็ดแว่นพอดีเลยวันนี้ฝนตกอากาศกำลังได้เดี๋ยวพอฝนหยุดปุ๊บไปกันเลยนะของมันจะแรงขึ้นของจะแรงขึ้นเมื่อฝนตกซะด้วยมันเป็นของประเภทไหนเฮ้ยเป็ดนะเป็ดกลับบ้านไปแม่จะเฉ่งเลย
เป็ดทำหน้าตาน่ากลัวจังไม่สบายหรือเปล่า ครูโย่งมาเหมือนผีเลย
กาแฟหมดตอนนี้ข้าพเจ้าไม่มีไฟในการสอน
หมดก็ไปซื้อสิคะครูโย่ง
ครูขี้เกียจ
ใช้ให้ลุงสงบไปซื้อ
ครูก็ขี้เกียจตาม
สั่งออนไลน์ให้เขามาส่ง
ขี้เกียจจับโทรศัพท์
งั้นเดี๋ยวผมไปซื้อกาแฟมาให้
ขี้เกียจกิน
โอ้โหนี่คือโย่งตอนที่สอนหนังสือนักเรียนเหรอเนี่ยเพิ่งจะเคยเห็นกับตาทำไมดูทุลักทุเลขนาดนี้แล้วแบบนี้เด็กมันจะเคารพไหมเนี่ย
เอาละนะเนื่องจากว่าวันนี้ครูไม่มีไฟในการสอนแต่ว่าการเรียนก็คือการเรียนเพื่อไม่ให้เสียช่วงเวลามีค่านี้ไปครูจะให้พวกเธอเนี่ยแหละสอนครู
ให้พวกเราสอนครูเนี่ยนะสอนวิชาอะไรคะ
ได้ทุกวิชาสอนมาเหอะครูพร้อมจะเรียนรู้ทุกอย่างเริ่มจากคนไกลๆก่อนละกันเด็กชายทรัมป์เด็กชายทรัมป์สอนครูมาเลย
อะไรเนี่ยครูโย่งเอาอีกแล้ว งั้นผมขอสอนวิชา เอาเป็นวิชาความรู้รอบตัวแล้วกัน ครูโย่งครับครูโย่งรู้ไหมว่าที่ยีราฟคอยาวน่ะ มันมีกระดูกคอทั้งหมดกี่ชิ้น
หลายชิ้น
ถูกต้องครับเก่งมากเอาไปเลยเกรด4
มันจะมีอะไรง่ายกว่านี้อีกไหมเนี่ยต่อไปเด็กชายควัก
ของผมเป็นวิชา ล่องหน
ใครบรรจุวิชานี้ในกระทรวงการศึกษา
การที่จะล่องหนไปแอบอยู่ข้างหลังใครสักคนเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังที่สุดคืออะไรตอบซิเด็กชายโยก
นี่มันคำถามโลกไหนเนี่ย
ก็โลกนี้แหละครับ
จะล่องหนไปอยู่ข้างหลังคนอื่นต้องระวังอะไรงั้นเหรอสิ่งที่ต้องระวังก็คือเฮ้ยไม่ได้ดิไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องมีอะไรที่มากกว่านั้น มันจะต้องคิดตามหลักฟิสิกส์เอ๊ะมันหลักฟิสิกส์หรือไสยศาสตร์หรือว่าเป็นหลักในโลกแฟนตาซีแต่ที่จริงแล้วอาจจะคิดในทางหลักพุทธศาสนาก็ได้นะ
ไอ้ทำ
เฮ้ยครูโย่งเผลอแล้วลักษณะแบบเนี้ยนะถ้าจะเป็นชั่วโมงไปเราแอบไปกันได้แล้ว
อ๋อเออใช่เปิ้ลเปิ้ลเรียกเป็ดให้หน่อย
โอ้โหนี่เราไม่อยากจะมีส่วนร่วมกับเรื่องแบบนี้เลยนะเนี่ยเป็ดเป็ด ฮะว่าไงเปิ้ล
ถามกับแว่นบอกว่าพร้อมแล้วครูโย่งเผลอแล้ว
ฮะเอาจริงดินี่โย่งเผลอนานขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ๊ะทำไมเธอเรียกครูโย่งว่าโย่งเฉยๆล่ะเรียกแบบนี้ไม่มีสัมมาคาราเต้เลยนะ
โอ้ยโทษทีป้าลืมไปเอ้ยไม่ใช่เราลืมไป
เร็วเป็ดใจมันเสียเวลา
หรือว่าจะคิดตามหลักของไททันจะเป็นการระวังของแสงกับเงาหรือเปล่าเนี่ยเอ๊ะไม่น่าจะเกี่ยวกัน
ฮ่าในที่สุดก็มาถึงที่แล้วหลังจากที่ฝนหยุดตกไปเนี่ยมันจะแรงขึ้น
สถานที่นี้มันหรือว่าเด็กๆจะมามั่วสุมกันตรงนี้เหรอในพุ่มหญ้านี้มันมีอะไรอ่ะเป็ดเมื่อวานเนี่ยพวกข้าได้เริ่มก่อนแล้วคราวนี้เป็นเองบ้าง
วันนี้วันดีวันนี้วันดีได้ลองก่อนเขาเลยเอาให้เต็มที่นะเพื่อน
ได้ลองก่อนเลยเหรอเฮ้ยแล้วต้องทำยังไงอ่ะ
เอาเฮ้ยสงสัยจะสมองเสื่อมจริงๆนะเนี่ย
เออช่างเหอะบอกมาหน่อยลืมเป็ดมาแปลกว่าวันนี้เข้าไปใกล้ๆพุ่มหญ้าดิของดีมันอยู่ในนั้น
เอาล่ะทีนี้หายใจออกยาวๆแล้วก็หายใจเข้าลึกๆเอาให้เต็มปอดไปเลย
ฟู อะไรอะไรวะน่ะอยู่ในนั้นเอาเมื่อวานก็ยังมาดมกันอยู่ก็ขี้หมาไงเป็ดขี้หมาแห้ง ขี้หมาแห้งแล้วมาดมกันทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันและทีเนี้ยพอหลังฝนตกกลิ่นมันจะแรงขึ้นเป็นไงวันนี้ได้คนแรก
เฮ้ยไม่มีอะไรจะเล่นกันแล้วเหรอ
พูดอะไรนะเป็ดนี่ของดีแล้วเนี่ยเมาแล้วดิ
เออใช่เมาแล้วเต็มปอดเลย
โอ้ยเป็ดอ่อนจัง สดชื่น
เฮ้ยแว่นจากคนเดียวดีด้วย สดชื่น โอ๊ยตายแล้วไอเราก็นึกว่าเป็ดติดเหล้าเมายาที่ไหนได้นัดกันมาดมขี้หมา
เป็ดเอาอีกดิ
เออเอาเลยตามสบายฉันก็ลืมไปว่าเด็กพวกนี้เพี้ยนมากชอบเล่นอะไรกันแปลกๆแต่คงไม่ไปอะไรแนวต่ำๆแบบนั้นหรอกพวกกินเหล้าเมายาเสพยาโล่งอกอย่างน้อยเป็ดก็ไม่ได้เหลวแหลกนะโอ้ยแต่เมาเมาจริงๆ เอาเป็ดไม่กินขนมเหรอก็ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะแล้วแต่ละอันก็แพงๆทั้งนั้นเลย
เฮ้ยทันอย่าไปชวนเป็ดแบบนั้นที่ผ่านมาเคยเห็นเป็ดซื้อขนมในโรงเรียนกินด้วยเหรอ
เออใช่ลืมไปปกติเห็นถือแต่น้ำขวดนึงเดินไปเดินมาฮะยังไงเหรอหมายความว่าไงเอาเป็ดก็แม่เองให้ตังมาวันละแค่20 บาทไม่ใช่เหรอแล้วมันไม่พอหรือไง
ก็แล้วคิดว่าพอไหมล่ะถึงได้ซื้อน้ำขวดหนึ่งเดินไปเดินมาทุกตอนพักกลางวันเลย
เออคนอื่นเขาซื้อขนมกินกันเองน่ะซื้อแต่น้ำเพราะว่าน้ำก็ขวดละ10 บาทแล้วใช่ไหมล่ะ
ทีนี้เวลาพวกเราซื้อขนมกินนะเราก็ไม่กล้ากินต่อหน้าเองอะเป็ดเพราะว่ากลัวเองจะหิวจะอยากกินพวกเราก็หวงของซะด้วยสิ
ไม่ต้องพูดตรงขนาดนั้นก็ได้แว่นแต่ถึงพวกเราจะมานั่งกินให้เห็นเห็นก็เหอะเป็ดก็ไม่ค่อยจะมานั่งกินกับพวกเราหรอกเวลาพวกเรากินขนมกันทีไรนะเป็ดจะชอบแอบไปนั่งที่ไหนเงียบๆแล้วก็นั่งกินน้ำอยู่คนเดียว เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย ที่ผ่านมาลูกเราต้องกินน้ำเปล่าตอนกลางวันเหรอแต่เดี๋ยวก่อนนะที่โรงเรียนมีข้าวฟรีไม่ใช่เหรอเอาเป็ดข้าวฟรีแล้วยังไงข้าวก็ส่วนข้าวสิกินข้าวเสร็จจะไม่ต้องกินขนมได้ไงพวกเรายังเป็นเด็กอยู่นะเว้ยจะว่าไปพวกเราก็เคยถามเองอยู่นะว่าทำไมแม่ถึงให้ตังค์มาแค่นี้เองมันไม่พอกินขนม ที่ผ่านมานี่เป็ดไม่ได้นั่งกับเพื่อนเลยเหรอเพราะว่าไม่มีขนมไปนั่งกินกับเขาหรือว่า ไปนั่งกับเขาแล้วกลัวจะอยากกินขนม โธ่ลูกแม่แม่ขอโทษสงสารลูกจังเลยที่ผ่านมาเราก็คิดแต่ว่าให้ลูกประหยัดที่โรงเรียนแล้วกลับไปกินเยอะๆได้เลยที่บ้านแต่ว่าที่บ้านไม่ได้มีเพื่อนเรานี่ไม่เข้าใจเด็กเอาซะเลยทั้งๆที่เราก็เคยเป็นเด็กมาก่อน
เฮ้ยเป็ดร้องไห้ทำไม กินขนมกับพวกเราไหม
เฮ้ไม่กิน
เอาปฏิเสธแบบไร้เยื่อใย
เออแต่ไม่เป็นไรตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะเดี๋ยวป้าเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวข้าก็จะนั่งกินขนมกับพวกเองทุกวันนั่นแหละทีนี้ฮะจะเป็นไปได้ยังไงมีตังค์แค่20 บาทเออเดี๋ยวก็รู้ หลังจากเลิกเรียนจ๋าในร่างของเป็ดก็กลับมาที่บ้านแล้วก็พูดคุยปรับความเข้าใจกันเป็ดเป็ดลูกแม่แม่เข้าใจแล้วว่าลูกไม่ได้ทำตัวเสียหายอะไรเลยแล้วเงินค่าขนมที่แม่ให้ไปวันละ20 บาทแม่รู้แล้วว่ามันไม่พอแม่ขอโทษนะ
แม่ครับผมก็ขอโทษเหมือนกัน ผมรู้แล้วว่าเงินทุกบาทมันมีค่า รู้ว่าแต่ละวันนะแม่ต้องจ่ายอะไรบ้างค่าอะไรบ้าง ผมรู้แล้วว่าทำไมแม่ถึงให้ผมไปแค่วันละ20 บาท
แต่แม่ก็คิดว่ามันน้อยเกินไปทีนี้แม่จะให้เงินค่าขนมลูกเพิ่มนะ
แล้วผมก็จะพยายามประหยัดครับ ผมจะไม่ซื้ออะไรฟุ่มเฟือยนอกจากขนม แค่กินเล่นกับเพื่อนๆ แล้วหลังจากนั้นผมค่อยมากินที่บ้านเอาเยอะๆเหมือนที่แม่บอก
เป็ดลูกแม่
แม่ครับ นี่มันอะไรกันวะเนี่ย
และหลังจากนั้นพอตอนเช้าตื่นขึ้นมาทุกคนก็กลับเข้าไปร่างของตัวเองเหมือนเดิม เป็ดได้ค่าขนมเพิ่มเป็นวันละ60 บาท แต่ก็เหลือตังค์กลับมาทุกวันนะ